กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผมกับ Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้นะครับถึงคิว pokemon ที่พี่ชอบที่สุดเป็นการส่วนตัวเลยนี่ครับนั่นคือบานะของเรานะครับหรือว่า Venusaur นะฮะคือบานะเนี่ยความเก่งของมันคือมันตีหนึ่งร้อยแล้วฮิวกลับขึ้นมาสามสิบครับแล้วด้วยเลือดของมันเองที่ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบครับติด cape กลายเป็นสองร้อยสิบนี่แม่งโคตรอึดเลยนะ แล้วถ้าคุณมีแบบอิลิด้าเข้ามาช่วยนะครับเท่ากับว่าคุณจะสามารถทน damage ของไอ้พวกแบบที่ โอ พี โอ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ถึงสอง turn ติดด้วยกันนะครับแล้วถ้าแบบมีอะไรแบบดูดีดูดีอ่ะคือ คุณแบบรอดสบายๆครับคือต้องโดนสามดอกถึงจะตายอ่ะ คุณคิดดูแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนนะครับแล้วถ้าคุณแบบอิลิด้าได้สอง turn นะอีกฝั่งแม่งเลิกนะครับ บานะนะครับตั้งได้เมื่อไหร่เอาไม่ลงนะครับยกเว้นมือคุณจะบอดแบบโคตรบอดนะครับแต่ตอนพี่ลองเล่นแม่งก็ไม่มีบอร์ดอะไรขนาดนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าอัดจริงแม่งจะบอร์ดหรือเปล่านะฮะ การมาของ Iono นะครับ Iono นะครับคือทำให้ deck นี้ perfect มากนะครับปัญหาของ Venusaur ครับของเดิมเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับคือร่างสาม การเป็นสามร่างเนี่ยมันหาร่างขึ้นมาแทนเนี่ยค่อนข้างยากนะครับการจะพัฒนาให้ได้เนี่ยมันยากครับนั่นคือปัญหาอันที่หนึ่งปัญหาอันที่สองนะครับนั่นคือมันต้องใช้ถึง สี่ จี้ ครับแต่เรามีรีฟิออนครับในการเป็นการเติมจี้เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง Energy เนี่ยเคลียร์ได้ครับส่วนปัญหาเรื่องสามแปลงร่างเนี่ยนะครับเราจะใช้ Iono นะครับเป็นตัวในการช่วยครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายาม keep การ์ดบนมือไว้ให้เยอะนะครับอย่าลงมอนไปมั่วซั่วนะครับอย่าลงเพลินๆนะครับคุณต้องใช้ Iono เนี่ยในการเปลี่ยนการ์ดครับแล้วก็ดึงหาการ์ดขึ้นมานะครับน้อง Iono เนี่ยข้อดีคือคุณหาของได้คุณใช้หาไซรัสได้คุณใช้หาอิลิก้าใน turn ถัดไปได้หรือคุณใช้หาร่างแปลงหรือหา cape ก็ยังได้ นะครับ concept วิธีการเล่นนะครับ basic ง่ายๆเลยครับ อี วี ขึ้นแปลงร่างเป็นอีฟิออนนะครับแล้วก็บิวบานะขึ้นไปแตะจี้ให้เสร็จบานะพร้อมเอารีฟิออนถอยขึ้นไปตีจบเกมมีแค่นี้นะฮะการเล่นมีแค่นี้เลยนะครับคราวนี้ concept การเล่นนะครับพยายามนะครับพยายามนะครับอย่าบ้าติดจี้รีฟิออนเพื่อตีนะครับบางจังหวะคุณต้องเอารีฟิออนพีชีพทิ้งเลยนะครับเวลาการเล่นเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับรีฟิออนติดไว้หนึ่งจี้เพียงพอนะครับจากนั้นคุณก็ใช้วิธีการแบบ draw energy ครับเข้ามาแปะที่บานะของคุณครับบิวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ turn turn หนึ่งอ่ะสมมุติคุณเป็น อี วี นะครับถ้าคุณได้เริ่มก่อนนะเริ่มก่อนนะก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับก็ turn ที่สองแปลงร่างรีฟิออนเรียกจี้มาติดตัวมันเองอีกใบหนึ่งก็แปะบานะไปประมาณนี้นะครับแล้วก็เรียกจี้แปะเรื่อยๆนะครับดูแล้วกันว่าคุณจำเป็นต้องใช้รีฟิออนตีหรือเปล่านะครับถ้าเกมแบบมันตึงมากก็ต้องใช้นะครับแต่ถ้าแบบดูแล้วไม่ไหวเสียจี้ฟรีครับเอาจี้อัดลงบานะเลยครับแล้วก็วัดใจครับนะฮะหนึ่งร้อย damage สอง turn ตีสองร้อยครับไม่มีตัวไหนทนได้นะครับแต่คุณทนเขาไหว นะครับ line up deck จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับบานะล่างหนึ่งล่างสองล่างสามใส่ไปอย่างละสองนะครับลีฟิออนนะครับใส่สองนะครับ อี วี นะฮะหรือ อี วี แล้วแต่จะออกเสียงนะครับบางคนชอบใช้ดีดเหรียญแต่พี่ไม่ชอบพี่รู้สึกว่าบางทีดีดแล้วแม่งไม่ติดเว้ยแล้วส่วนใหญ่แล้วคุณรีบแปลงอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นพี่มองว่าเอา damage ชัวร์ๆดีกว่านะครับยี่สิบเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีกว่าครับว่ายังไงคุณก็รีบแปลงครับแล้วตอนนี้คือเป็น patch พวกแบบ meta ทั้งนั้นนะครับแบบ EX ขึ้นแม่งคุณไม่ดีดติดแปดเหรียญหรอกมั่นใจแม่งยากเกินนะฮะเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้พอตอดเล็กตอดน้อยแล้วแปลงร่างนะครับใช้ใช้ อี วี ที่แบบตียี่สิบอะ confirm แบบตียี่สิบอะนะครับหรือคุณจะใช้ตีสิบแล้วดีดเหรียญเป็นสามสิบก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณนะแล้วแต่เลยนะนะครับโปเกบอลใส่สองใบนะครับเคปใส่ไว้หนึ่งครับบางจังหวะคุณต้องใช้เคปที่รีฟิออนครับบางจังหวะต้องใช้เคปที่บานะนะครับเพราะฉะนั้นเคปใบเดียวเพียงพอคุณมีอีโนหานะครับเพราะฉะนั้นลองดูนะครับ Professor Oak ใส่ไว้สองครับอิลิก้ายังไงคุณก็ต้องมีนะครับ Iono คุยกันแล้วนะครับ Iono ตัวนี้ใส่สองนะครับไซรัสใส่ไว้หนึ่งถามว่าทำไมครับเผื่อ EX หน้าโง่ครับมันตีแล้วมันหนีคุณต้องเรียกมันกลับขึ้นมาตีนะครับตอนพี่ test เล่นนะครับคือช็อตแบบไซรัสกลับมาเยอะมากนะฮะแต่แต่คุณต้องอ่านเกมข้ามช็อตนิดนึงนะสมมุติว่าถ้าบานะคุณขึ้นแล้วคุณต้องเอา Iono ครับเปลี่ยนมือหาอิลิก้าหรือไม่ก็หาไซรัสแล้วนะครับคุณอย่าแบบจวนเจียนแล้วค่อยเปลี่ยนเพราะ Iono มันเป็น support นะครับคุณใช้ได้ turn ละใบแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้น concept หลักๆจะมีประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเล่นง่ายมากครับรีฟิออนขึ้นแปะจี้บานะบานะเสร็จปุ๊บเปลี่ยนมงเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือหาของไปเรื่อยนะฮะแค่นี้นะครับยกเว้นมือคุณจะบอดมากๆแต่มือบอดมากๆมันก็ยังเล่นได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นลองปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับอ่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันครับไปฮะเริ่มก่อนนะครับอืมเจอสายฟ้าเว้ยโอ้โอ้โห อี วี นะฮะอ่า end turn ครับทำไรบ่ได้เลยฮะอือหือมือเขาดีเกินเนาะคืออารมณ์เหมือนแบบทำไมแบบเกมมันเหมือนแบบไม่ล็อก mechanism วะแบบว่าเฮ้ยถ้าเขามือดีเรามือดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่งต้องแบบเออถ้าเขามือดีกูมือบอดนี้ชีวิตก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดาว่าเขาเป็น deck ไลจูนะฮะ แต่ปัญหาคือผมเดาว่าเขาได้พาจาริซูแล้วแต่ไม่มีแบบหมีอะไรเงี้ยถ้าติดจงติดจี้แล้วมันจะช้าไง ผมเดานะเดานะเดาว่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ นั่นไงเห็นปะ เห็นปะ ตามสูตรเลยเขาตีก่อนครับแล้วเขาจะรู้สึกแล้วว่าเขาจี้เขาช้านี่ โอ้ย มือก็บอดจังนอ อ่า อ่า end turn เท่านั้นครับที่ทำได้นะทำอะไรไม่ได้เลยครับ โอ้โห แม่งเหลือแปดใบแล้วผมยังสิบสองใบอ่ะทุกคน มือผมยับมากอ่ะ อาเซเหรอ เนี่ยจริงด้วย เขาจะยื้อได้สองเลยครับอาเซเขาจะมีจี้อีกใบหนึ่งครับแล้วผมจะโดนครับ ตอนนี้ปัญหาคือผมต้อง Iono วะ ต้องแล้วล่ะผมผมต้องแบบ หาร่างแรกให้เร็วที่สุดแล้วครับไม่ได้แล้วครับ โอเค ขอร่างแรกก่อนเลย สวยนะฮะ อืม เบรดเข้ามาที่ตัวเองนะครับ อย่างน้อยผมก็ยังรู้ว่าเขาเขายังตีตีเร็วไม่ได้เธอหน้าผม ค่อยตัดสินใจว่าผมจะ อะไรนะฮะ โอเค เอ่อลบสามสิบก็ยังตายปะ โอ้ไม่ตายแล้วเว้ย อยู่ว่าติดจี้หรือเปล่า This attack เชียตีมาหลังด้วยเหรอ อ้าว เพราะฉะนั้นไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นผมโดนผมก็น็อกถูกปะ มันตีเท่าไหร่วะ เจ็ดสิบ เก้าสิบร้อยสิบร้อยสามสิบนะครับ รีฟิออนเลือดผมเต็มแม็กคือร้อยสี่สิบ ได้นะ ผมว่ายังได้อยู่นะ Iono turn หน้าไอ้นี่ขึ้นครับมันจะตีร้อยสามสิบแล้วครับมันขึ้นมันขึ้น มันขึ้น อืม ระหว่างจั่วสองกับหาใช่ปะ จั่วสองก็คือสองในเจ็ดนะครับ กับจั่วใหม่ขึ้นมาเลยนะครับ เอ่อผม ผมเลือกที่จะเสี่ยงแบบนี้นะครับ เคฟ เคฟเป็นร้อยยี่สิบแม่งตีร้อยสามสิบ แต่เขาต้องหนีขึ้นมาตีใช่ปะ เอ่อ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยจริงจังครับอ่ะโซลาร์บีมไปก่อนครับ เขาหนีแล้วล่ะแล้วเอา Arceus ขึ้นมาตีละดูทรงนะผมว่ามาแบบนั้นคือ จี จี แล้วครับผมแพ้แล้วครับ นอกจากเขาจะเล่นโง่นะฮะแต่คิดว่าคงไม่เล่นโง่แล้วล่ะระดับนี้อืมแปลงร่างนะครับฮิวอีก พระเจ้า เฮ้ยคิดนานก็แค่หนีแล้วขึ้นมาตีมึงก็อะไรขนาดนั้นวะ นี่กูสาไม่ออกกันเนี่ย คิดนานไปปะวะ เฮ้ย คิดนานไปปะวะ ตีเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยอย่างนี้จบดิ เออ เป็นร้อยสิบร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเขาได้อาเซขึ้นมาใช่ป่ะเขาตีผมตาย ผมต้องมีร่างสองแล้วครับตอนนี้ผมต้องมีแบบด่วนจีอะด่วนจีเลย อืม เดี๋ยวก่อนนะผมขอ ผมขอเคฟที่นี่ก่อนนะ Iono ก่อนครับ สวย อืม แล้วก็ ผมลง อี วี ไปไม่ได้ใช่ไหมแต่แต่ในกรณีที่ผมจะโดนเขาเรียกไง ผมจะโดนเขาเรียกไงทำอะไรไม่ได้ครับต้องต้องวัดใจแล้วครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะต้องวัดครับเผื่อโดนซาบีน่าครับ แล้วก็ฟอเรสตัวนี้ ตีครับตี อ่ะเดี๋ยวดูว่ายังไงนะครับ ผมมองว่า อาร์ ซี ขึ้นแล้วครับ นั่นแหละ ได้โปรดอย่ามีไซรัส อย่ามีไซรัส อย่ามีไซรัสเออเกม จี จี สวย แปลงไว้ก่อนเลยเดี๋ยวตายนะฮะ นี่ เอ้ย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 เฮียเฮียเฮียมือลั่นครับทุกคนมือลั่นลั่นเล็กน้อยนะฮะมือมันสั่นมือมันสั่น มือมันสั่นครับทุกคน มือมันสั่น อ๋อ ใจแอนบลูไหมฮะ ชนะได้ไงวันนี้ กูไม่แกเชื่อกูชนะไปได้ไงวันนี้ อ่ะซองซองเท่านั้นแหละซองนะ มีฮิวไหม เขาตีร้อยสามสิบนะครับ ซาบีน่าร้อยสามสิบโอเคผมหนีได้ จี จี ครับ ร้อยสามสิบแค่นั้นแหละ เกมแล้วไอ้หนุ่ม โอ้ ผมไม่อยากจะเชื่อว่าผมจะชนะมาได้เรียบร้อยนะฮะ โอ้ย ถามว่าสนุกไหมสนุกนะผมชอบนะผมชอบนะ คุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับอันนี้คือแบบเกมนี้มันกระท่อนกระแท่นไปนิดนึงนะฮะคือตอนลองมันไม่กระท่อนแบบเนี้ยมันมือไม่หยาบขนาดนี้ครับฝ่ายฝั่งแบบโอ๊กรัวๆเราไม่มีอ่ะมือไม่หยาบขนาดนี้ครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมนึงครับขอให้มันไม่บอดนะฮะไปครับลุยครับ เริ่มมือที่สองนะครับ โอ้โห มือยังหยาบเลยว่ะ ยังหยาบเลยว่ะทุกคน มานาฟี่ น่าจะเป็นน้ำกับไอ ไอตัวที่แบบ ตีเก้าสิบอะ คิดว่ามาแล้วครับบอลทั้งสองใบแบบนี้นะฮะ เฮ้ย ไม่เหรอวะ แล้วแล้วมันจะเอาเหล็กจากไหนอะ โอเค เอ่อทำอะไรไม่ได้นะครับ เอนเทิร์นก่อนครับ อ่ะเขาปั๊มจี้นะครับ เทิร์นหน้าปั๊มอีกก็ขึ้นมาตีได้แล้วนะครับผมต้องเร็วกว่านี้แล้วครับ อืม Iono เท่านั้นแหละครับ โอเค อืม หนีนะฮะ เอานี่ขึ้น แปลงร่างนะครับ แปะนี่หนึ่งถูกป่ะ เทิร์นหน้าผมเรียกสอง เรียกเป็นสองนะครับ ถ้าไม่ตี ถ้าเรียกมานี่เลยนะครับ ผมจะ ถ้าเรียกมาแบบร่างหนึ่งเลย มันก็จะยังไม่ได้อะไรใช่ไหมนะฮะ แปลงก่อนนะครับ ผมคงต้องวัดวัดนะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน เผื่อผมตี อ่ะ แล้วก็ End turn ครับ สองตัวที่เขาเรียกมากลับกองไปแล้วนะครับ เพราะเขาไม่ได้ลงนะครับ อ๋อ เล่นเด็กสองจี้นะฮะ โอเค อืม ตอนนี้มันขึ้นอยู่ว่าใครเร็วและแรงกว่ากันใช่ปะ ถูกปะ ถ้า ผมจะช้าเกินไปครับ ผมต้องแบบนี้ครับ ผมต้องเสียสละรีวิออนของเราแล้วนะฮะ แปะมาลูก แปะมานี่ลูก แล้วก็ แล้วก็เอา อีนี้ลงไป ผมว่าเขาตีผมไม่ตาย ผมว่าเขาไม่มีไอ้นี่ ผมว่าเขา เขายังไม่มีเลสครับ คิดว่านะ คิดว่านะ อ่ะ ผมว่ายังไม่มีเลสครับ ถ้าไม่งั้นผมต้องเอารีฟิออนหนี แล้วก็เอา อี วี ขึ้นไป ไปตายแทนอ่ะ แต่ผม ยังไม่อยากทำครับ damage ผมขาดครับ ขึ้นอยู่กับใครเปิดใครก่อนนะฮะ โอ้ยตกใจเลยนึกว่าแม่งใช้การ์ดเลส ตีเหอะ เคป ไม่เป็นไรตีเหอะไอ้หนุ่ม เอ็งตีเหอะ เออ อ่าฟอเรสก่อน แปะที่ใบนี้นะครับ แล้วก็รีทีทลงมา อืม เอาอันนี้ขึ้นนะครับ เธอหน้าเนี่ยเขาจะติดใบนี้ได้ถ้าเขาหนีปุ๊บเขาจะตีผมร้อย ร้อยร้อยร้อยแต่ผมว่าเขา ถ้าเขาใส่รัดผมล่ะ ผมก็ตายอยู่ดีไม่ว่าด้วยตัวไหนผมตายอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้ละกัน เอ่อ ติดจี้ไปที่อันนี้นะครับ แล้วผมก็ ตีแล้วครับ support ยังไม่ใช้ครับตีก่อนครับ เก้าใบ ไม่มีโอ๊กเลย เขาก็เก้าเหมือนกันเอ้ยเขาหกเขาเหลือหก ผมเหลือเก้าพระเจ้า มันเร็วกว่าผมได้ไงวะ อ๋อเขาบอลสอง อืม เออผมไม่มีบอลเลย เขาบอลสองนะครับเขาบอลสองนะครับดูว่าเขายังไงนะครับ โอเคอาเซหนีนะฮะ คิดว่าอาเซหนีนะครับ โอเค โอเค แบบนี้ได้อยู่ รีฟิออนผมมาอีกแล้ว อืม แปะ แปะไว้เพื่อหนีถูกป่ะเพราะรีฟิออนผมใบเดียวก็พอแล้วนะครับ ฮิลครับ เอ่อตีออกมากลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบผมยังไม่ต้องใช้เคฟนะครับ ยังไม่ต้องครับยังไม่ต้องครับ ซัดได้เลยครับหวานหวานครับ เคฟยังไม่ต้องดูว่าตัวไหนนะฮะ เขาไม่มีบะเอ้ยไอเชียนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อร้อยเจ็ดสิบเต่งเก่งก็ร้อยห้าสิบป่ะ ใช่ป่ะ อันนี้ขึ้นมาร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบผมเป็นร้อยเจ็ดสิบ ผมยังได้อยู่ เอาเว้ยเอาเว้ย ดูว่าใครแม่งจะไปก่อนกันโอเค เขาก็จะไถ่ร้อยผมเรื่อยๆอะเนาะ อืม เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบนะครับ ถ้าผมเอาตัวนี้หนี เอ้ยผมจะเหลือสองจี้เลยวะไม่ได้วะไม่ได้วะทุกคน ไม่ได้วะ เอ่อถ้าผมติดนี่เป็นหก เก้าสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบผมต้องวัดใจว่าเขาจะมีมอนขึ้นมาหรือเปล่าแต่ผมว่ามีนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ตีไปก่อน ถ้าเขาจะปิดเกมผมต้อง อาร์ ซี เท่านั้นครับ ต้อง อาร์ ซี เท่านั้นครับแล้วผมว่าเขาไม่มีฮิลไม่มีอะไรแล้วครับเคฟมาหมดแล้วครับโอ้โห potion เย็ดแค่ ได้ อือ รีฟิออนต้องขึ้นแล้วครับ โปเกบอลเพื่ออะไร ตัวนี้ แปะจี้อันนี้ ลงไปเผื่อซาบีน่า ยังไงก็ตายเหมือนกันนะครับ ลงไปเผื่อนะฮะตี โอ้โหผมไม่เชื่อว่าเขาจะมีฮิวอ่ะทุกคน ไอ้หนุ่มนี้แม่งเหนือความคาดหมายจริงๆ แต่มันก็จะทำให้ deck เขาหนักมากนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีฮิลมาสองอีกบ้านี่มาอะไรบ้างแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่นะห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดแล้วนะรวมโออีกใบไม่มีอ่ะสิบเจ็ดละดูว่าที่เหลือเทรนเนอร์คืออะไรครับ ไซรัสได้โปรดเถอะกูขอไซรัสได้ไหม เขาหนีเพื่อเอามานาฟี่ขึ้นไม่ได้ผมใส่เสียเลย โอเคนะฮะทุกคน โอ้ย หายใจบอกค่อยดีเลยคือ นี่ให้ดูนะขนาดมือบอดนะครับมันยังแบบกระท่อนกระแท่นพารอดมาได้นะครับถ้ามือดีๆอ่ะคุณจะเห็นว่าผมแม่งไม่มีโอ๊กเลยเว้ยโอ๊กไม่ขึ้นเลยอะไรไม่ขึ้นเลย Iono อะไรก็ไม่รู้ นะฮะเพราะฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับคือตอนพี่ซ้อมเล่นแม่งไม่ใช่แบบนี้เลยเว้ยตอนซ้อมเล่นแบบ Iono แบบเปลี่ยน Iono หาของได้ฟินเปลี่ยนปุ๊บอยากได้ไซรัสเปลี่ยนไซรัสขึ้นอยากได้ร่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นโอ้โห นี่คืออะไรครับนี่อัดคลิปนี้คือแบบ โชว์อ้องอ่ะโชว์เครียดอ่ะทุกคน นะฮะคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันนะครับมือบอดยังโหดขนาดนี้ไม่บอดจะขนาดไหนนะฮะคุณลองปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับนี่คือชนะแบบสามตาติดแล้วนะนะฮะเพราะฉะนั้นลองปรับแก้ปรับใช้ดูครับมันโหดจริงๆครับคลิปนี้หลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ